สวัสดีครับผมพบกับ SC มนชัยครับผมที่เพจอีซูซุพระนครสาขาตลาดไทครับผม วันนี้ SC มนชัยนะครับจะพามาเอาใจสายซิ่งนะครับผมคันนี้นะครับจะเป็นพันธมิตรที่นะครับเป็นชุดสเกิร์ตนะครับที่เข้ามาติดตั้งกับร่วมกับเรานะครับผมเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่า แต่งแล้วจะหล่อขนาดไหนครับผมมาชมกันเลยครับ ครับผมตัวนี้นะครับเป็น Space Cab นะครับ 1.9S ครับผม เบื้องต้นเลยด้านหน้าเนี่ยครับเขียนคิ้วทาปากใหม่หมดเลยนะครับผมเขียนคิ้วทาปากตรงไหนนี่เลยครับผม ตรงนี้เปลี่ยนนะครับถ้าเป็น 1.9S ตัวเดิมเนี่ยครับไฟจะเป็นแบบธรรมดาแต่ตัวนี้เราใส่เป็นไบ LED มานะครับชุดนี้นะครับผม นะครับ รับกับตัวสเกิร์ตครับของ Sporty นะครับผมตัวนี้ครับผมโอ้โห สวยงามเลยครับผม ตัวนี้พร้อมลงสนามได้เลยครับผมสวยจริงๆครับตัวนี้นะฮะ นี่ครับก็คือครับสเกิร์ตด้านหน้านะครับผมแล้วก็มีครอบกระจังหน้าครับผมตัวนี้ลิ้นแดงนะครับผมตัดกับตัว ฝากระโปรงเคปล่านะครับผมตัวนี้นะครับมอนซ่าช็อปครับผมลายเล็กตัวนี้สวยๆเลยครับผม พอ เขาเรียกว่าสวมเข้ากันครบชุดแล้วเนี่ยนะครับผมทั้งไฟหน้าทั้งกระจังสเกิร์ตฝานี่โอ้โหออกมาแล้วนี่เขาเรียกว่าหล่อคมเข้มเลยครับผมตัวนี้นะฮะ หล่อคมเข้มเลยครับผมนะครับ ถัดมาอีกนิดนึงนะครับผม หน้าตาเขียนหล่อเสริมหล่อแล้วนะครับก็มาดูรองเท้าด้วยรองเท้านะครับผมตัวนี้นะครับ กับนะครับล้อแม็กครับผมตัวนี้ครับลายคอสมิกครับผม ขอบ 18 ครับผมนะฮะซึ่งตัวแม็กเนี่ยนะครับผมของเราเนี่ยนะครับสามารถจัดแต่งได้ตามความต้องการของลูกค้านะครับผมอย่างณปัจจุบันที่เป็นฮิตกันก็จะเป็น TE นะครับผมจะเป็น Wheel นะครับผมหรือจะเป็น RE CE สั่งได้นะครับผมได้หมดเลยนะครับผมนะฮะ ถัดมาอีกนะครับผมนอกจากล้อแม็กจัดทรงแล้วนะครับผมด้านข้างนะครับผมเขาก็จะมีในส่วนของนะครับ ตัวครอบกระจกนะครับผมครอบกระจกข้างตัวนี้นะครับผมสีดำสลับแดงสวยงามเลยนะครับผม แล้วก็นะครับจะมีเป็นสติกเกอร์ครับผมนะฮะ Sporty Concept นะครับผมตัวนี้ เป็นดีไซน์ของเขาเลยนะครับผมรับกับตัวสเกิร์ตด้านข้างครับผมนะครับเพิ่มความสปอร์ตเข้าไปนะครับผมสเกิร์ตด้านข้างเนี่ยนะครับทำให้รถมันดูนะมีมิติขึ้นมาอีกแบบหนึ่งนะครับผมรับกับตัวนะครับผมล้อแม็ก ด้านหลังนะครับขอบ 18 ครับผมตัวนี้นะครับ กดกันเขาเรียกว่ากดกันจมดินกันไปเลยทีเดียวครับผมตัวนี้นะครับหลัง 4 นะครับตัวนี้หลัง 4 หน้า 2 หลัง 4 ครับผมตัวนี้อยู่ที่ความชอบครับสามารถสั่งได้นะครับหน้า 2 หลัง 3 หน้า 2 หลัง 4 นะครับส่วนในเรื่องของนะครับ ชุดสเกิร์ตนะครับผมนี่ฮะ ด้านข้างครับผมมีสติกเกอร์โลโก้ครับผม S Sport นะครับผม ซิสดีไซน์โอ้โหนะครับ Sport One สวยงามมากๆครับผม มาดูด้านหลังกันครับผมตัวนี้นะครับสเกิร์ตด้านหลังนะครับผมก็ตัวนี้นะครับ ครับผม สวยจริงๆครับผมนะครับอันนี้นะครับด้านข้างด้านหน้าไปแล้วดูด้านบนนิดนึงครับผมตัวนี้นะครับแก๊ปหลังนะครับสีดำสวยๆแบบนี้นะครับผมใส่แล้วมันก็เพิ่มมิติของรถนะครับให้ดูสวยงามครับผม รับกับตัวแรปหลังคาสีดำสวยๆแบบนี้เลยครับผมเนี่ยนะฮะ นะครับ ชุดนี้นะครับผมลูกค้านะครับ ต้องการแต่งแบบนี้ทรงนี้นะครับสั่งมาได้เลยครับผมของเรามีแคมเปญรองรับอยู่ครับผมมีงบประมาณเท่าไหร่อาชีพอะไรนะครับอยากใช้เงินเท่าไหร่มาคุยกันได้เลยครับผมที่อีซูซุพระนครสาขาตลาดไทของเราครับผมเรามีครบจบทุกแบบครับจะแต่งเป็นสายซิ่งหรือนะครับจะเป็นรถทำเงินหรือจะเป็น4ประตูยีราฟแคระนะครับหรือจะเป็นยีราฟซิ่งลุยน้ำรอระบายก็มีครับหรือจะเป็น MU-X นะครับจัดชุดใหญ่นะกมลเราก็ทำได้หมดครับผมนะฮะที่อีซูซุพระนครสาขาตลาดไทครับผมเพราะนั้นลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับไม่ว่าจะแต่งรถสไตล์ไหนนะครับที่อีซูซุตลาดไทของเราครับจัดให้ครบจบได้จริงครับผม ใครที่นะครับเข้ามาดู คลิปนี้นะครับฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผม SC มนชัยนะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ